คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไป
Shit, while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never really don't that shit. That shit, got me never really.
กราบสวีดัสสวัสดีพี่คนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่าวันนี้อยู่กับผมตุ๊ต๊ะโบบะ Chanal กันนะอ่า วันนี้เรามากับเกม pg สล็อต คนดีคนเดิม เช่นเคยนะเออ มาเรามากับเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยหรือเรียกง่ายๆว่าเกมตลาดน้ำกันเนาะอ่าเพื่อเป็นการไม่รอช้าเรากดเริ่มกันเลยดีกว่าไป วันนี้เอาทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะเปิด bet แรกเราไปที่ bet ห้ากันเลยเนาะเออ เปิด bet แรกเราไปที่ bet ห้ากันเลยดีกว่าไป ไปกันก่อนสิบหมุนไปก่อนเออ เออสวย มีอะไรหรือเปล่าวะโอ้โหไม่มีตัวไหลนะเอ้ยเอาดี scatter จะเข้าหรือเปล่า มาดอกแรก scatter จะเข้าหรือเปล่า มาเปล่ามาเปล่า อืมไม่มาไม่มาโอ้โหหลอกให้ลุ้นอย่างเดียวหลอกให้ลุ้นหลอกให้ดีใจอย่างเดียวนะมันไม่มาให้ตาว่ะสวย อืม ไหลปุยลุยไป เออสวย มีไหลอีกหรือเปล่าโหเลิศ bet กันดีกว่าไปดี bet สามกันบ้างเนาะ bet ห้าบาท เกลือเกินเออ bet ห้าบาทเกลือเกินไปที่ bet สามบาทกันก่อนเนาะเออไปสิบหมุนไป อืมสวย ไหลปุยลุยไป ไหลปุยลุยไป มาหน่อยดิเฮ้ย มาหน่อยดิเฮ้ย โอ้โห โห เกินไปเวะนะเกินไปเวะนะ ซื้อหน่อยแล้วกันไปที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทไปวัดดวงวัดใจกันก่อนเนาะเออ เบ็ดสามบาทซื้อกันก่อนสองร้อยยี่สิบห้าบาทจะมาหรือเปล่านะ ถ้าถามว่าพี่ตาเล่นเว็บไหนนะพี่ตาเล่นเว็บตรงจากสิงคโปร์นะ เอ พี ไอ แท้นะอ่ามาตรฐานเดียวกับบอทเลยนะพี่ก็ดูเนาะใครจะตามอ่ะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะสวย ไปก่อนที่สิบสี่หมุนไปเออ ได้มาที่สิบสี่หมุนจะได้กำไรหรือกำหมัดนะรอบนี้นะเออ มาหรือเปล่าเนี่ยมาหรือเปล่าเนี่ยซื้อไปที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทมันจะมาหรือเปล่าเนี่ยเบ็ดสามบาทเนี่ย สวยวายมาแบบนี้ เออสวยไหลปุยลุยไปมีไหลหรือเปล่าไม่มานะ เออสวยไหลเคไปก่อนไป วายมาสวยเออ วายมีอืมไหลวายไปต่อเออ สิบเก้าบาทไปแล้วตอนนี้ เหลือแปดหมุนแล้วนะ อืมสวยสิบสี่บาทไปก่อนเก็บตัวคูณไปยาวๆเออ ไหลวายหรือเปล่าไม่มีตัวไหลนะสี่สิบบาทไปละเก็บตัวคูณไปยาวๆเก็บตัวคูณไปยาวๆมาหน่อยดิเฮ้ยเออ ไหลอีกหรือเปล่าเบ็ดสามบาทสวยไหลเคไปก่อน อือหือ อืมสวย เออสวยซื้อไปที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะได้มาเจ็ดสิบสามบาทอยู่เลยพี่โดนอ่ะเออเหลือสามหมื่นละมาหน่อยดิเฮ้ยเงียบเกินคนกันเองนะเฮ้ยมาหน่อยเออมาก่อนวายแบบนี้ไหลไปสวย มีอะไรหรือเปล่าเออไหลดอกอะไรเนี่ยดอกอัญชันเปล่าวะพี่คนดูสีม่วงๆเนี่ยดอกอัญชันเปล่าวะสวยเงินรางวัล super mega ดอกนี้ไปที่สองร้อยสี่สิบสามบาทกันไปก่อนไปเออ กำไรมีให้เห็นแล้วนะซื้อไปที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทตอนนี้กำไรไป แล้วเออกำไรไปแล้วตอนนี้มันได้มาที่สามร้อยสามสิบห้าบาทไปเออเออนี่นะครับพลังเว็บตรงนี้พลังเว็บตรงได้มาที่สามร้อยสามสิบห้าบาทไปขยับ bet กันต่อเออ ลองวัดดวงวัดใจไปที่ bet สิบกันไป ลองดูเนาะไปที่ bet สิบกันบ้างเนาะ อืม ไม่มีตัวไหนนะเคต่อสองไม่มา ไหลกันไปก่อนไปสิบหมุนเออล้างหน้าไก่กันไปก่อนมาหรือเปล่า มันจะมาหรือเปล่า สวย ไหลไปก่อน อือ อือหือ ไหลเป็นน้ำ โอ้โหตังผมอะไหลเป็นน้ำมาหน่อยดิโอ้โห อือหือ เกินไปวะนะ เกินไปวะนะโอ้โห ซื้อนี่โอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ไปที่ bet หกกันบ้างดีกว่าเออไปที่ bet หกกันบ้างดีกว่า bet สิบเงียบเกิน bet สิบก็เงียบเกิน ลองเปิดโบกันบ้างเนาะเออสิบหมุนกันไปก่อนไป สิบหมุนกันไปก่อนไป อือหืออือหืออือหือ เออสวยไหลปุยลุยไป โอ้โหสวย ไหลไปต่อเออ ไหลต่อเออสวย bet หกบาท ได้มาที่สี่สิบบาทอ่ะซื้อเลยปะโหไม่พอ มันไม่พอวะพี่คนดู มันไม่พอไม่พอ <coughs> ขอโทษที่ไอด้วยนะฮะพี่คนดูนะเออช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนนะอยู่ๆอยู่ๆก็ร้อนอยู่ๆก็หนาวนะตามแบบแปรแบบว่าปรับ ร่างกายตามสภาพอากาศไม่ทันเนาะ ลดลดมาที่เป็นสี่กันบ้างดีกว่านะตอนนี้มันเริ่มกินแล้วมันเริ่มจะกลับมากินอีกแล้วไปต่ออีกสิบหมุนไปเออ รอบนี้ลองปิดโบกันบ้างดีกว่าเนาะตลาดน้ำเนี่ยมันเงียบเกิน แรกๆก็มาดีอยู่ตอนนี้เงียบอีกแล้วโอ้โหมาหน่อยดิ พลังเว็บตรงมาหน่อยดิเฮ้ย สวยไหลปุยลุยไป เออวายมาไหลไป โอ้โหเคแถวสองไม่มานะเสียดายเสียดายใครจะตามลิงก์อยู่อยู่ใต้คอมเมนต์นะพี่ก็ดูนะเออ ฝากร้อยแตกล้านก็ถอนได้นะเออซื้อเลยละกันนะสามร้อยบาทไปวัดดวงวัดใจไปจะมาหรือเปล่า จัดไปก่อนสามร้อยบาทเบ็ดสี่บาทจะมาหรือเปล่าเนี่ยเออ มันจะมาหรือเปล่าเวลาเนี้ยพี่คอนโด scatter ตอนนี้มาที่สี่ตัวนะจัดไปก่อนสิบสองหมุนไป เออจะกำไรหรือกำหมัดเรามาวัดดวงกันตรงนี้นะอะไรที่เป็นการเสี่ยงตามันเอาหมดอยู่แล้วไงเออแต่ตอนนี้มันจะได้หรือมันจะเสียวะ ตอนนี้มันจะได้หรือมันสวยอะไรเคไป เออสวยนี่ผักอะไรอะคอนโดคะน้าเปล่าวะอือ อืมสวย bet สี่นะซื้อไปที่สามร้อยบาทจากกำไรหรือกำหมัดฮะอืมสวย โหดอกนี้ขึ้นไปที่พันแปดวันเจี๊ยบโอ้เกินไปวะนะเกินไปวะนะเงินรางวัล super mega ดอกนี้ไปที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทไปก่อนเออ bet สี่บาทเดินแรงจัดหืมสวย อะไรอีกหรือเปล่าเออ เออสวย เงินรางวัล super mega ไปต่อเอออีกสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทไป ขึ้นมาสองพันแล้วเนี่ยขึ้นมาสองพันแล้วเนี่ย อือหือ อือหือมาหน่อยดิ สวย โอ้โห เงินรางวัลรวมดอกนี้ไปที่สองพันเก้าสิบเก้าบาทไปก่อนนะเออวันเจี๊ยบซื้อสามร้อยกำไรไปพันเจ็ดเลยเนี่ยเออสำหรับวันนี้ตาพอแค่นี้นะตอนนี้กินเต็มมากพอแล้วนะพอแค่นี้เนาะเล่นน้อยๆพอวันนี้ไม่โลภนะวันนี้ไม่โลภเนาะ เออวันนี้บวกเยอะอยู่นะวันนี้ก็ พอกันแค่นี้กันก่อนอ่าฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพอกันก่อนนะสวัสดีครับพี่คนดูเออ ไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ